อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน <laughs> ตื่นเช้าเกินไป วันนี้เรามาตลาดวัดลุ่ม สมัยก่อนตรงนี้มันเป็น เป็นป่านะคะ ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาจะทำอะไร อันนี้คือตลาดวัดลุ่มด้านหลังนะคะ วันนี้ใบบัวมาอีกแล้ว ใบบัวมาซื้อต้มเลือดหมูตั้งแต่ขวบกว่า ยันตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ เก้าขวบกว่าแล้ว เป็นเจ้าหยอ ไปหาป้ากันที่ตลาด ต้มเลือดหมูราคา สามสิบห้า บาทนะคะ ตั้งแต่ใบบัวขวบกว่าจนถึงตอนนี้ก็ยัง คงราคาอยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะคะ ป้าก็ยังขายถูกเหมือนเดิม แล้วก็ได้เท่าเดิมด้วยนะคะ อันนี้คือในตลาดอันนี้เอง ข้าวเลือดหมู นัตรี ร้านนี้เองนะคะ ใบบัว เราทานร้านนี้เป็นประจำนะคะ เกือบสิบปี <laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อยตอนเช้า ไก่จ๋า ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร